Diary Army สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอำจะมาสอนทำนี่เลย กิ๊บติดผมรูปน้องสตรอเบอรี่นะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่เลยนะคะ ไหมพรมสีตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ลูกปัดมุกสีขาวนะคะ แล้วแต่ไซส์ที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกิ๊บปากเป็ดนะคะ แล้วก็จะมีตัวผ้าสักหลาดด้านหน้าเดียวแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับเย็บปิดด้านหลังนะคะ ปืนกาว แล้วก็กาวแท่ง กรรไกร เข็ม เข็มก็จะมีเป็นเข็มถัก เข็มเย็บไหมพรม แล้วก็เข็มเย็บแบบเย็บได้เนี่ยนะคะ มีแค่นี้ละมั้ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะคะ เตรียมไหมพรมมาก่อนเลย เอาไหมขึ้นมานะคะ เริ่มต้นที่3โซ่นะ 1 2 3 พอได้3โซ่แล้วก็แถวต่อไป 2x ค่ะ 1x 2x ได้แบบนี้แล้ว 1 โซ่ แล้วก็ V 2V นะคะ V 2V เสร็จปุ๊บ 1 โซ่ V 2x V ทำ V 1 2 แล้วก็ V นี่ค่ะ ต่อไป 1 โซ่ V 4x V 1 2 3 4 แล้วก็ V นี่นะคะ 1 โซ่ V 6x V V 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ V 1 โซ่ 10x ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้อย่างนี้แล้ว ก็1โซ่ B 8x B นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ V ได้อย่างนี้เสร็จ แล้วก็1โซ่นะคะพอจบแถวทุกๆแถวก็จะ1โซ่นะคะ 12x จำนวน4แถว เริ่มแถวที่1ก่อน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ได้1แถวแล้ว ต่อไปแถวที่2ต่อไปแถวต่อไปเราก็จะทำ A 8x A ค่ะ1โซ่ A 5 6 7 8 A ค่ะ ต่อไป1โซ่แล้วก็ A 6x A ต่อไปแถวสุดท้ายนะคะ A 4x A ค่ะ1โซ่ ทุกๆจบแถวเราจะขึ้นต้นด้วย1โซ่นะคะ A 4x A จบแถว C ปิดงานแล้วก็ ไม่ต้องตัดเผื่อใหม่นะคะ ตัดไปเลยแค่นี้พอ นี่ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวสตรอเบอรี่ต่อไป ก็จะเป็น ตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สีเขียวๆ เขาเรียกว่าจุกเหรอ จุกมัน สำหรับจุกของสตรอเบอรี่นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วย 5 โซ่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ C เป็นรอบวงอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ 5 โซ่อีก 1 2 3 4 5 เสร็จปุ๊บเราก็ ถัก X ย้อนคืนมานะคะ เริ่มที่ หลักที่ 3 นะคะ เห็นไหมโฟกัสไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่ 1 2 เราจะเริ่มที่อันที่ 3 นี่นะคะ x 3 1 2 3 พอได้ 3 แบบนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรา C ในห่วงวงกลมนี่เลย C ทำแบบนี้ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 5 โซ่ แล้วก็ 1x 2x 3x แล้วก็ C ในห่วง 1 2 3 4 5 1x 2x 3x แล้วก็ C 1 2 3 4 5 1 2 3 x 4 1 2 3 4 5 x 2 x 3x C แล้วก็ C อีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดงานนะคะ C อีกครั้งเพื่อปิดงาน เสร็จปุ๊บก็ตัด อันนี้เหลือไหมไว้หน่อย เอาไว้เย็บติดนะคะ ซึบประมาณนี้ โอเค ได้แล้ว ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ สำหรับอันนี้นะคะ เราก็ตัด เอาตัวนี้ไปทาบนะคะ แล้วก็ตัดให้แค่พอแบบ ให้มีขอบของอันนี้มันเลยออกมานิดนึงให้เราเย็บติดได้นะคะ นี่นะคะเอาไว้สมมติว่าเราเย็บเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะมีพวกไหมอะไรอยู่ด้านหลังเสร็จปุ๊บเราก็เอานี้ปิด เพื่อความเรียบร้อยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำขอบสีดำก่อน แบบนี้ ขอบนี่นะคะ ก็คือเราจะถัก C ไปเลย C รอบ แค่ประมาณตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเอาสีดำก่อน มาแล้ว นี่สีดำ เริ่มจากตรงนี้เลย นี่นะคะ คล้องขึ้นมาแล้วก็ C แล้วก็ แถวถัดไปลงข้างล่าง C อย่างนี้นะคะถัก รอบขอบลงไปค่ะ C C อันนี้อำจะไม่ได้นับนะคะว่าทั้งหมดกี่ C แต่ว่าเราถักลงไปตาม นี่เลย ตามแถวไปเลยนะคะ แต่ถ้าให้อำประมาณนะตอนแรกที่อำนับได้ประมาณ 28 C นะคะจนรอบอะ แต่เราจะไม่นับก็ได้เอาแค่ C ให้รอบอะค่ะ นี่ C C เหมือนเราตัดขอบเนาะเหมือนเราวาดรูป <laughs> ตัดขอบให้มันคมเข้มสวยงาม โอเคเอาแค่นี้ไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้องนะคะเอาแค่นี้พอ เสร็จปุ๊บได้แบบนี้เสร็จปุ๊บก็ C อีกครั้งหนึ่งเพื่อตัดใหม่ ตัดไปเลย นี่นะคะเสร็จปุ๊บชิ้นงานเรามันจะออกมางอๆแบบนี้ทุกคน เพราะว่าเราซีไปมันทำให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราอยากให้ชิ้นงานเราตรงนะคะเราจะเอาไปรีดก่อนเราจะแบๆอย่างนี้แล้วเอาเตารีดทับด้านหลังไว้อย่างเงี้ย ปื๊ดอย่างเงี้ยนะคะ ขั้นตอนของการเอาเตารีดทับอันจะไม่ได้ทำให้ดูเดี๋ยวทุกคนก็เอาไปทับก่อน เสร็จปุ๊บมันก็จะออกมาเรียบนะคะเรียบเหมือนแบบนี้ เรียบอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวอำขอเอาไปทับก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะเอามาไปรีดเรียบร้อยแล้วเห็นไหม มันก็จะตรงเลย โอเค ต่อไปเราก็จะมาเย็บปิดนะคะ ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะที่รูใหญ่ๆ เราก็จะมาเย็บ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการเย็บติดนะคะ แล้วต่อไปเราจะมาทำ เย็บลูกปัดสีขาวๆนี่นะคะ เราจะใช้ เข็มเย็บด้าย กับด้ายสีดำ เรียบร้อยแล้วมาแล้วนะคะ เราจะใช้ลูกปัดสีขาวประมาณ 8 ลูก 1 2 3 4 5 โอ้ย 6 7 8 8 ลูกพอ แล้วตัดกะเอาออกมานะ โอเค เริ่มลูกที่หนึ่ง เย็บไปเลยนะคะ ตรงไหนก็ได้ ข้างหลังมันจะเป็นด้ายหรือเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาผ้านี่ปิดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สตรอเบอรี่ของเราก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการ เย็บปิดด้านหลังนะคะ ไอ้พวกด้ายอะไรพวกนี้ให้เราเอาเก็บเข้ามาให้หมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้ ใช้ด้ายสีดำเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้วิธีเย็บแบบคัตเวิร์กนะคะ เดี๋ยวจะมาบอก เผื่อใครที่เย็บไม่เป็น เราจะเอาเข็ม จิ้มกับชิ้นงานแบบนี้ แล้วก็จิ้มไปที่ ผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ จับได้ ม้วนขึ้นแบบนี้ ก็ดึงออกมาเลย ทำแบบนี้ซ้ำๆจนรอบเลยค่ะ กะระยะห่าง ประมาณนี้เนาะ ให้มันห่างแบบพอดีพอดีนะคะ แล้วแต่เราจะเอา ห่างมากห่างน้อยก็ได้ เก็บไหมเข้ามาให้หมดนะคะ พอเสร็จรอบปุ๊บแล้วก็ซ่อนไหมไว้ด้านในเลยนะคะ ทะลุออกมาเลย โอเค เราก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ เสร็จปุ๊บก็เหลือแค่ติด กิ๊บต่อ นี่นะคะกิ๊บกิ๊บกิ๊บ เดี๋ยวรอให้ปืนร้อนก่อนแป๊บนึง อาจจะเละหน่อยนะใช้งานบ่อย ติดแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่เขามีคู่กันหมดแล้วเหลืออันนี้ <laughs> ก็คืออันนี้นั่นเอง รอติดกิ๊บก่อน โอ้ร้อนละ นี่เลยนะคะเราจะติดยาวมาอย่างนี้เลย ยิงกาวไปเลย โอ กิ๊บติด ให้แน่นๆ กิ๊บกิ๊บกิ๊บเงีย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 บ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย กิ๊บติดผมของเรา ติดกัน ชึบ นี่ พร้อมขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำไว้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 คู่ 12 อัน เป็นไงคะ เดี๋ยวขอปิดปืนกาวแป๊บนึง ย้อยแล้ว โอเค เป็นไงคะทุกคนง่ายดายมากเลยสำหรับการทำกิ๊บติดผมนะคะ สิ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อน คลิปหน้าอำจะเอาอะไรมาฝากก็เดี๋ยวฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด อะไรอะกระดิ่งให้อำด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอำจะหาอะไรดีๆมาฝากอีกนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ